นี่ไงหล่นแล้ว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 โอ้ เออ หล่นแล้วเห็นป่าวบีม โอ้แจ๋วเลยอ่ะ
สวัสดีค่ะ น้องๆ วันนี้แม่บีกับน้องบีมจะมาเล่นแน่
Magic Balloon
บอลลูนลูกโป่งน้ำนะคะ
เล่นลูกโป่งน้ำในสระเป่าลมเดี๋ยวเราเติมน้ำกันดูซิจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราใส่น้ำนะครับเนี่ยมันจะมีหัวตรงนี้นะพอใส่น้ำเข้าไปอ่ะน้ำมันก็จะ คือไงน้ำมันเติมในลูกโป่งเองเลยพอมันเต็มมันก็จะล่นลงมาโอ้แจ๋วว่ะ โอ้เอาแล้วเนี่ยเดี๋ยวพอเริ่มใหญ่เดี๋ยวล่นเองเลย บีม บีมชอบปะ <laughs> น้ำพุ่งด้วยบีมด้วย
เนี่ยหลุดออกมาแล้วลูก
นี่ไงล่นแล้ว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 โอ้ เออ ล่นแล้วเห็นป่าวบีม โอ้แจ๋วเลยอ่ะอันนี้เราซื้อมาอันนี้แม่บีจะใส่กี่พวง
สามเลย
สามพวงเลยโหแจ๋วแจ๋วแจ๋ว
ไม่ต้องมัด
ไม่ต้องกอกเลย
ต้องมัด
เต็มเลยอ่ะ อากาศร้อนๆแบบนี้ต้องสระน้ำเป่าลมนะหลุดแล้วหลุดแล้วโอ้โหเต็มเลยอะ วันนี้บีมเล่นอะไรบอกเพื่อนๆหน่อยสิ ลูกโป่ง Magic Balloon ไหนพูดสิ น้องบีม โอ้ หล่นแล้วเออ
น้ำมันปล่อยเลย
โอ้
แต่ว่า
คราวนี้เราก็เติมน้ำให้เต็มสระก่อน เอาพวงออกเดี๋ยวทิ่มลูกโป่งแตก
เข้าป่า
เออแจ๋วไปเลยปลาในสระดิบีมปลาอยู่ในสระนั่นแหละ
นี่แน่ นี่แน่ นี่แน่
บีมปลาลงพื้นอีกเลย ช่วงระหว่างรอน้ำเต็มบีมนี่ก็ปลาลูกโป่งจะหมดสระแล้ว โอ้ดูสิ สีสีหลากหลายมากเลยสวยมากเลยอ่ะ โอ้ เต็มน้ำเนี่ยแป๊บเดียวก็เต็มแล้วเติม น้องบีม
นู่นดูป๊าป๊า
นี่เราถ่ายจากมุมสูง ถ่ายจากบนบ้านน้องบีมนะครับ น้องบีม บีม สนุกไหม สนุกไหมครับ โอ้บีม <laughs> อันนั้นปลาลมปลาลม อุ้ย เสียงอะไรอะ
เก่งอ่ะปาแตกได้
บีมเอาลูกโป่งน้ำที่มีน้ำปาใส่ลูกโป่งอันที่ไม่มีน้ำแตกดังโบ๊ะเลยอะ แตกดังโบ๊ะเลยอะบีม ดูดิ
ปาแม่นด้วยนะ
ดูดิที่พื้น ซากลูกโป่งที่น้องบีมปา
ปลาแม่นด้วยปลาดูลูกโป่ง
สีนู้นสีนี้เต็มไปหมดเลย สำหรับคลิปนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดติดตามช่องน้องบีมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะสวัสดีครับ